เจริญพรนาสุนทรสวัสดิ์ขอโอกาส ก่อนนายทานน้อมมามโน อนุโมทนาแด่ท่านที่มาบำเพ็ญศีลทาน และอบรมโอบม ปัญญาฟังเทศนา วันนี้นั้นนาจงตั้งจิตพากันคิด วิจารณ์ไปตามเนื้อทาน มาเทศนา นาสุดโสสังละพเตปัญญาโปรดตั้งใจฟัง เธอท่านจะ ฟังด้วยดีอาจจะมีปัญญา บรรเทาอากามาดับ อารมณ์มารอย่าตั้งใจฟังโยมเอ๋ยภวังหาเหเหมือนดังโด ยิเก จะมีแก่นสารละครดนตรีต่างมีความต้องการให้เรา และท่าน นั้นหลงลืมตัวเขาเย้าเขายั่วจนเรา หัวล่อลืมแม่ลืมพ่อบังลืมลูกลืมพวงเฝ้าหลงดนตรีกันเสียจนลืมตัว บังหลงเมามัวอยู่ แต่มายา ส่วนการเทศมีเจตจำนงให้ท่านลืมลงจากกิเลสตัณหา ยกจิตตั้งสู่สังขาราพิจารณา ในกายของตน ตัดความรัก หักโทสะโม ดับโมหะกัน ด้วยเหตุผลจนรู้เท่าทัน ในสังขารตนเลยเลิกกังวลจากกามคุณมาใช้ปัญญาค้นคว้าความจริง ก็อันเป็นสิ่ง ไม่เสื่อมสูญ บำเพ็ญศีลทานเอาไว้เป็นทุนละบาปสร้างบุญกันให้ชื่นบานนิยมอย่าลง พะวงเป็นโลกสุขแล้วกลับศอกไม่เป็นแก่นสารเมื่อก่อนเคยเมา ก็พอประมาณมันวิจารณ์นี่ไปตามเป็นจริงว่าเกิดเป็นคนก็จำต้องตายไม่ว่าเป็นชายหรือว่าเป็นผู้หญิงยาจกราชาก็ยาประวิง ล้วนเป็นสิ่งที่ไม่จีรังถึงจะมีสมบัติ บรมมาจากมีเกียรติติศักดิ์มีทรัพย์สินมั่งคั่งก็ไม่อาจซื้อหรือจะมาว่าจ้างพระมัตจุรังไม่ยอมรอเวลาถึงพร้อมต้องพลากมีลักต้องล้างจำต้องห่าง เสน่หา ถึงมีบุตรและธิดาไม่อาจจะมา ช่วยป้องกันเมื่อถึงคราวมวยใครจะช่วยได้ต่อให้เหาะขึ้นไปอยู่บนสวงสวรรค์ก็ยังต้องพลากลงมาจากวิมานพระยมมาบาลไม่รับสินบนมนุษย์ตายแน่ยาแก้ไม่มีตายแน่แล้วนี้นี้ขึ้นไปไม่พ้นจะเป็นราชา มหาโจรต้องทิ้งกายสะกอนสู่ยังเชิงตะกอนห่วงสมบัติจำต้องทิ้งล่างจมลงไปกลิ้งเปรียบนางไม้ท่อนต้องไปนอนรอไฟ อยู่บนกองฟอนขาดคู่เคียงนอนจะแล้วแม่นางคุณนาย คุณนายมาตัวเราตายอะไรจะติดผัวเมียญาติมิตรไปกันด้วยหรือไม่รักกันปานกลืนหล่อนยังมากลับกลายแต่พอเราตายเขาก็พากันกลัวเมื่อแรกรักกันสันคำเอ่ยอ้างว่ารักไม่จืดไม่จางเรียกกันว่าทูลหัวแต่พอเราตายทำไมหล่อนกลัวเกรงเมียเกรงผัวไม่เอ่ยจะฟื้น ขึ้นมา คิดดู หน้าขันเราท่านยอมทราบแต่ไม่เห็นเข็ดหลาบกันเลยพระภาความจริงประจำมีอยู่ตามตาก็ไม่เห็นระอากันบ้างเลยพอเราเป็นผีเขาก็มีคู่ใหม่ลืมสางคนตายเสียแล้วเจ้าเอ๋ยคนตายดังเปรตไม่มีใครสังเวยสุดสาดไม่เคยจะได้กินอะไรพี่หลอกคนเป็นพอเห็นมากมีแต่ว่าคนหลอกผีนู้นหรือจะเป็นไปได้พอเราสิ้นลม ลงไปลมมากระจาย ยเขาจะร้องไห้ไปสักกี่วันแต่พอน้ำตาแห้งนวลแป้งขึ้นแทนแม่คุณก็เริ่มหาแฟนกันด้วยความฟุ้งซ่านพอตายไปไม่เท่าไรที่อยู่เป็นไม้ตกมันมาลืมคำมันเธอหลงมัวเมาถอยทีสาทกฉันยกมา กลัวท่านผู้ฟังเทศวันนี้จะเหงาฉันมาลองเทศก็หวังบรรเทาหวังให้โยมหยุดเมาเสียในเรื่องโลกีจงมันวิจารณ์กันให้แจ่มแจ้งชัยฉันจะแกล้งมากล่าวเสียดสีสู่เลือกสาระมีในพระบาลีนำมากล่าวที่ให้คุณโยมฟังโลกีสมบัติโยมเอ๋ยจำตองปอนขาดคู่เคียงนอนจะแล้วแม่นางคุณนาย คุณนายมาตัวเราตายอะไรจะติดผัวเมียญาติมิตรไปกันด้วยหรือไม่รักกันปานกลืนหล่อนยังมากลับกลายแต่พอเราตายเขาก็พากันกลัวมาแรกรักกันสันคำเอ่ยอ้างว่ารักไม่จืดเลยจ้างเรียกกันว่าทูลหัวแต่พอเราตายทำไมหล่อนกลัวเกรงเมียเกรงผัวไม่เอ่ยจะฟื้น ขึ้นมา คิดดู หน้าขันเราท่านยอมทราบแต่ไม่เห็นเข็ดหลาบกันเสเลยพระภาความจริงประจำมีอยู่ตามตาก็ไม่เห็นระอากันบ้างเลยพอเราเป็นผีเขาก็มีคู่ใหม่ลืมสางคนตายเสียแล้วเจ้าเอ๋ยคนตายดังเปรตไม่มีใครสังเวยจุดสาดไม่เคยจะได้กินอะไรพี่หลอกคนเป็นพอเห็นมากมีแต่ว่าคนหลอกผีนู้นหรือจะเป็นไปได้พอเราสิ้นลม ลงไปลมมากระจาย เขาจะร้องไห้ไปสักกี่วันแต่พอน้ำตาแห้งนวลแป้งขึ้นแทนแม่คุณก็เริ่มหาแฟนกันด้วยความฟุ้งซ่านพอตายไปไม่เท่าไรที่อยู่เป็นไม้ตกมันมาลืมคำมันเธอหลงมัวเมาถอยทีสาทกฉันยกมา กลัวท่านผู้ฟังเทศวันนี้จะเหงาฉันมาลองเทศก็หวังบรรเทาหวังให้โยมหยุดเมาเสียในเรื่องโลกีจงมันวิจารณ์กันให้แจ่มแจ้งชัยฉันจะแกล้งมากล่าวเสียดสีสู่เลือกสาระมีในพระบาลีนำมากล่าวที่ให้คุณโยมฟังโลกีสมบัติโยมเอ๋ยจำต้องกระจัดกระจายเมื่อตัวเราตายจำต้องคืนทุกอย่างทรัพย์สินเงินทองเป็นของกลางกลาง มันไม่ จีลังเลยนอชีวิตมา เรา